จำหวาละดีใจเอ้ยจังแม่นเดียวเห็นหน้าเอามาไว้เจ้าเป็นแผ่นเป็นแผ่นนั่งอยากใส่คอเป็นซอยอยากใส่คอ ต่อผู้รอลองต่อผู้รอลองกินล้อไปให้ส่วนข้าวสาวนางลำที่มานั่งใกล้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 พอ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เอาป้าจ่ายไว้ เดี๋ยวจะไปให้นางรำนางรำเฮ็ดหยังลูก
เรื่องประวัติเจ้าคณะอำเภอให้ฟังเด้อเจ้าคณะอำเภอ เพิ่งท่าเฮาจอยฟัง โอ้ยละฟ้าเอ้ยเพิ่นว่าฟ้าห้องฟางกลางเวหาเพียงแล้วพา ขอเชิญเด้อขอเชิญฟังประวัติ ท่านพระผู้เดชนรงค์เจ้าคณะตำบลเด้อพี่น้อง ลำลองสู่ ฟัง ขอนำเรียนตั้งแต่เริ่มเด็กต้นหลวงพ่อพระครูเฮา ตั้งแต่เยาว์ยังเล็กสาธุมเอ้ยสมัยนั้น ในสำเนาไทยเมียนบ้านชื่อเดชนรงค์จำไว้แน่ นามสกุลสีท่าวงเลอเทียงแท่วงเงาเท่าเดิมเอ้ย ฉันสิได้แลเริ่มวนเล่นในตาการเป็นวันเสาร์เด้อยายเอองามเอ้ยบ่มีลม วันที่สองมีนาคมปีนี้ปีพศอนันทา ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดออกจากให้จำไว้อย่าลืม แสนดีใจปราบเปื้มหลุดลืมมาตะทุมสมกับน้ำให้รอบ้านดงยางผู้ใจกว้าง เป็นเป็นก่อน บ้านดงยางเด้อคุณ อย่าไปจำมันมาไม่เป็น ขึ้นตำบลสามัคคีอำเภ เริงจังหวัดยโสธรให้เชื่อจำนอเอาไว้ ละผู้มีคุณใหญ่ยิ่งฟังเบิ่งอย่ามัวโส คุณบ่รู้สีท่าวงให้เชื่อจำเอาไว้ ส่วนบรรดาของท่านฟังดูให้ทวนทีคุณแม่ใหม่สีท่าวงให้เชื่อจำนอเอาไว้ มีแต่สัตว์กับต่างทั้งนี้บ่ได้ตำทั้งครอบครัวให้ก้าวหน้าขาเพื่อนพัฒนา เพิ่นมี หลงจัง หลงละ
โอ้ยอย่าย้ายหลงนะลูกอย่าย้ายไปจวดจวดให้ลูกไปมันมันเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้ยพี่ใจเอ้ยจังหวะละพี่ใจเอ้ยจังแม่นเดียวเห็นหน้าเอามาไว้เจ้าเป็นแผ่นเป็นแผ่นนั่งอยากใส่ก้อยเป็นซอยอยากใส่คอ ต่อผู้รอลองต่อผู้รอลองกินล้อไปให้ส่วนข้าวสาวนางลำที่มานั่งใกล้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 บ่ให้แม่นจิตใจไว้นั่นนะนะนวลนวลนะ นะนะนวลนวลนะไปฉันขอลา ไปแล้วก็ฉันขอลาจะไปแล้วจะไปแล้วโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คันชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ไปก่อนละครับ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม